จัดให้ตามคำขอหมาป่าร้องเอ๋งเอ๋งเป็นยังไงพี่จัดให้แล้วนะ <laughs> แยโด โคตรโหดเลยแมนยูทำไมมันโหดมันติ่งว่ามันอยู่นะฮะเป็ดจะเกิดนะฮะไอ้น้องไมนูดันไปคุมกำเนิด <laughs> ไหนขอเสียงเด็กลิเวอร์พูลหน่อยเด้อขอเสียงหน่อยเด้ออยู่ไหนหมดวะ นี่เห็นออกมากับกราฟกันเต็มไม่ใช่เลยเหรอเห็นปักแจ๋วปักแซบไหมเนี่ยช่วงสามสามเนี่ยออกมากันพึบออกมากันลืมเลยออกกันมาทั้งเรา <laughs> ที่ไหนได้ไอ้น้องแมนยูแม่งยิงปิดกล่องนะฮะดังซวบเลยแตะลอดดากนะฮะโยกเข้าขวาปั่นด้วยอีขวาเสียบเลยโคตรสวยเลยนะครับผม <laughs> หลอกให้น้องๆหนูๆมานอนดึกฟรีกันอีกแล้วอะทุกคน <laughs> นี่ตอนแรกนะพี่บอกว่าอะไรพี่บอกว่าเนี่ยอย่าดูนะช่วงตีสามเนี่ยเดี๋ยวไอ้น้องๆหนูๆเดลิพูลแม่งมารอดูกันเต็มแน่ตอนแรกก็ไม่มีใครเชื่อเพราะอะไรเพราะตอนแรกแมนยูนำหนึ่งศูนย์ก็ไม่มีเสียงนะฮะสองศูนย์นี่เงียบกิ๊บเลยเหมือนไม่ได้มานั่งเฝ้าดูนะฮะเงียบเป็นป่าช้าเลยเป่าสากเลยแต่พอ สองหนึ่งเฮ้ยเริ่มมีเสียงมาเริ่มโผล่พอ สามหนึ่ง เงียบอีกแล้วเว้ยเฮ้ยแต่พอ สามสองเอ้ยมีมีเสียงมาเบาๆพอ สามสามโอ้โห แตกตื่นเลยนะฮะเผยเลยนะฮะเหมือนเคาะกะลานะไอ้กับกราฟแดงเนี่ยดีชัยออกมากันลืมเลยออกมากันพึบเลยโอ้โหกะจะมาล้อแมนยูพี่อ่ะกะแบบใส่เต็มจัดหนักเลยว่างั้นเจอไมนูพี่เป็นไงนอกจากอยู่ดูทีมเทพๆพี่เล่นแล้วเนี่ยมาดูฟอร์มไอเด็กเทพๆของพี่ด้วยนะเด็กปั้นพี่เองด้วยนะยิงสวยด้วยนะปั่นแบบโค้งๆอ่ะนะเสียบเสาอ่ะเห็นนะโหดนะ ปากแจ๋วปากแซบนี่หายเลยเงียบเลยนะนี่ลูกยิงนี่ลูกยิงปีกปากเลยนะเงียบกิ๊บเลยนี่จากเจียวจ้าวกับกับกราบนี่เงียบกิ๊บกิ๊บเลยนะฮะหายไปเลยนี่จากมาเต็มซอยนี่หายไปทั้งซอยเลยนะหายไปเลยตามหาไม่เจอเลยตอนนี้เด็กลิเวอร์พูลอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> นี่เรียกก็ไม่มานะไม่รู้ไปไหนนะสี่สามนี่เงียบกิ๊บ <laughs> พี่บอกแล้วหมาป่าเนี่ยวูแฮมตันพี่ตบให้วูบเลยเป็นไงวูบไหมวูบนะยังไงวูบสี่เมตรนะสี่เมตรกดเป็นสี่ถึงแม้พี่โดนมาสามแต่พี่กดเป็นสี่ด้วยพี่ชนะสามแต้มเนี่ยแม่งใส่เป๋ากลับบ้านเห็นนะเชื่อพี่ยังสามแต้มใส่เป๋าสบายแล้วต่อจากนี้นะฮะพี่บอกให้นะแมนยูร่างเต็มร่างสมบูรณ์มาแล้วร่าง full team แล้วเนี่ยใครหน้าไหนก็ได้ทั้งนั้นเว้ยกองไว้ได้เลยนะสามแต้มเนี่ยกองรอแมนยูไว้ได้เลยนะทีมที่พี่จะเจอต่อจากเนี้ยโดยเฉพาะลิเวอร์พูลเนี่ยอย่าสั่นนะเว้ยเห็นฟอร์มพี่แบบนี้แล้วอย่าสั่นนะตัวชุดใหญ่พี่มาแล้วนะเว้ยอย่าสั่นนะเว้ย <laughs> ไม่กลัวใครทั้งนั้นอะต่อจากเนี้ยนะครับผมชุดใหญ่มาแล้วฟอร์มมันจะดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วครับแมนยูเป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ก่อนหน้านี้ที่ฟอร์มพี่มันป๋องแปงเนี่ยตัวพี่มันเจ็บไปเยอะแต่ตอนนี้พี่กลับมาเต็มมันเว้ยชุดเต็มอะรู้จักอะชุดเต็มอะนะครับผมฉะนั้นเนี่ยล่าสามแต้มแม่งทุกนัดต่อจากเนี้ยนะครับผมพี่จะเอาแม่งหมดอะไม่สนหรอกนั้นเด็กผีนะครับทุกคนดีใจ ชื่นใจได้เลย เดินแบบหล่อๆแอ๊กแอ๊กกันได้เลยวันนี้นะครับผมสี่เม็ดนะฮะสามแต้มใส่เป๋านะครับผมสบายฟอร์มที่แท้จริงเรากลับมาแล้วทุกคนเฉิดฉายเดินแบบยืดได้เลยวันนี้นะครับทุกคนนะเราหล่อไปเลยตึงๆเราจะตึงกันแบบต่อเนื่องครับทุกคนจัดไป